ไปเยอรมันถึงได้รู้ ว่าทำไมเขาไม่ต้องไปคาแคร์ล้างรถ มันคือปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายตัวนี้ ของที่นี่แพ็คไว้หมดแล้ว เดิมทีต้องส่งออกไปท่าเรือเยอรมัน ทำให้โกดังใหญ่ของฉัน เต็มไปด้วยสินค้า ได้โอกาสดี วันนี้ให้คุณในราคาที่คาดไม่ถึง บางอย่างฉันกล้าขาย แต่ตัวนี้นะ ไม่กล้าขายเลยจริงๆ กลัวว่าบอกราคาไปแล้ว คนที่เคยซื้อก่อนหน้าจะต้องเสียดาย เพราะตัวนี้ไม่เคยลดราคามาก่อน ทุกคนก็รู้ ปกติขายอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด วันนี้บอกราคานี้แล้ว ต้องตกใจแน่นอน วันนี้ไม่ต้อง สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สองพันหนึ่งร้อย ก็ไม่เอา แม้แต่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็ไม่ต้อง ราคาเท่าไหร่ คุณลองคลิกเข้าไปดูในรถเหลืองเล็กๆนั่นสิ ถูกจนถึงหน้าบ้านคุณแล้ว ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายรุ่นใหม่ตัวนี้ ไม่ต้องเสียบสาย ไม่ต้องเสียบปลั๊ก มีน้ำที่ไหนก็ใช้ได้ ฉันคือเจ้าของโรงงานต้นกำเนิดของปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายตัวนี้ ทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ วันนี้สั่งซื้อยังแถมเครื่องมือชุดเต็มให้ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลย ทุกคนอย่าเพิ่งยุ่ง มีข่าวดีจะบอก คนที่เคยซื้อรู้ดี ขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงก่อนทำโปรโมชั่น ก็ให้เรา หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า วันนี้ใครเจอคลิปนี้ ถือว่าโชคดีมาก วันนี้โรงงานให้ส่วนลดมากที่สุด แค่จ่ายค่าส่งกับต้นทุน ส่งฟรีถึงบ้านเลย
คุณเคยเห็นเครื่องล้างรถที่เก่งขนาดนี้ไหม นี่คือเครื่องล้างรถกำลังสูงที่ฮิตทั่วเน็ต ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไร้สาย ไม่ต้องหาปลั๊กเสียบ ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ผักผลไม้หรือไร่นาหรือจะล้างรถ ล้างพื้นล้างแอร์ใช้ได้หลายอย่าง แค่ติดขวดโค้กก็ใช้ได้ แรงดันน้ำสูง ล้างที่เดียวก็สะอาด ประหยัดแรงและได้ผลดี มีติดบ้านไว้สักตัว เพื่อนบ้านก็อิจฉา ตอนนี้เราขายตรงจากโรงงาน คุณภาพรับประกัน คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้เลย ไม่พอใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวน รีบสั่งซื้อเลย ไม่ต้องเสียบสาย ไม่ต้องเสียบปลั๊ก มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง และไม่ต้องต่อก๊อกน้ำ แค่ขวดน้ำก็ใช้ได้ เปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลาย ตอบสนองทุกความต้องการของคุณ วันนี้เจ้านายบอกว่าถ้าสั่งซื้อวันนี้ เราจะแถมกล่องเครื่องมือ แบตเตอรี่ลิเธียมของแท้ เครื่องชาร์จของแท้ สายยางยาวพิเศษ ขวดโฟมล้างรถ และหัวฉีดปรับได้ ถ้าชอบก็รีบคอลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ ถ้ามีปัญหาคุณภาพใดๆ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ถูกมาก ถูกมาก ถูกจริงๆ วันนี้เจ้านายเราส่งของ คุณภาพสูงราคาต่ำ วันนี้สั่งซื้อยังส่งฟรีถึงบ้าน และถ้ามีปัญหาคุณภาพใดๆ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน ให้คุณซื้อได้อย่างสบายใจ ใช้ได้อย่างมั่นใจ ตอนนี้คลิกดูรายละเอียดด้านล่างแล้วสั่งซื้อเลย รีบหน่อย วันนี้รถส่งของ เตรียมออกแล้ว ใครอยากได้รีบหน่อย ยังทันรถวันนี้ ไม่งั้นต้องรอรอบถัดไป รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเลย